ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Control valve สูงนะครับ control valve ไม่สูง high pressure ก็สูง control valve ก็สูง high pressure ก็สูง นะครับเบื้องต้น ตัวโช้คก็มีเสียงดังหนึ่งโช้ค ดังโช้ค อืม อืม ตัวนี้ control valve สูงไปหน่อยนะครับสูงไปหน่อย high pressure ก็สูงไปหน่อย ปกติหน้าไม่เกินสองร้อย นะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาสองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ low ก็ low pressure ก็สูง อืม โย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  นี่อุณหภูมิได้สิบสอง สิบสามองศานะครับ ก็ถือว่าอุณหภูมิยังสูงอยู่ตัวนี้ลดลงมาแล้ว ลดลงมาที่ low แล้วครับ เย็นนี้ใช้ได้ไหมก็เย็นก็พอใช้ได้อยู่ครับ เย็นพอใช้ได้อยู่ครับแต่ว่ามันเย็นไม่ค่อยดี ครับสิบสององศาสิบสามองศา อันนี้ก็มาตรวจเช็คระบบแอร์ครับ ตัวนี้ก็ตรวจเช็คระบบแอร์ครับ Benz W สองหนึ่งศูนย์ ปัญหาคือมีเสียงดังครับเสียงดังเสียงดังจาก ลูกตั้ง ลูกตั้งสายพาน แล้วก็เจอปัญหาเรื่องแอร์คือระบบแอร์รู้สึกว่า High Pressure มันจะสูงไปหน่อย สูงไปนิดหน่อย ครับสูงไปนิดหน่อย เออ น้ำยาแอร์ก็พร่อง นะครับ ตัวนี้ก็หายนะครับตัวนี้หายตัวล็อกมาน้ำนี่หาย มีมาตัวเดียว พัดลม งานดูอุณหภูมิข้างในทีได้เท่าไหร่ ดูอุณหภูมิข้างใน ได้เท่าไหร่ครับ เออเพิ่งได้สิบเอ็ดสิบสององศาครับ เย็นดีไหมถือว่าเย็น พอใช้ได้ว่าเย็นดีไม่เย็นดีรถรุ่นนี้ต้องลง หกลงเจ็ดองศานะถึงจะเย็น เกิดนี่ใครเขาบอกว่าเย็นอยู่แต่ปัญหาคือเสียงดังแค่นั้นเองเขาบอกปัญหาเรื่องเสียงดัง หาอีกอย่างหนึ่งคือก็ กลิ่นเข้าด้วยครับกลิ่นเข้า กลิ่นเข้า กลิ่นเหม็นเข้าเดี๋ยวลองแกะดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเค แกะดูก่อน โอ้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อ่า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  ดูอากาศภายนอกครับ ตั้งแต่ขอดูที่นี่นิดนึง ไปดูอากาศภายนอกนะครับมัน อ๋อฟิลเตอร์นี่เปลี่ยนมาแล้ว คาร์บอนฟิลเตอร์เปลี่ยนมาแล้วแต่ดูอากาศภายนอกนะครับ อากาศภายนอก อ๋อต้องกดเถอะครับต้องกด โอ้เสียนี่ อากาศภายนอกไม่ทำงานนี่ โอ้ โอ้โห เขาล็อกมาหมดแล้วนี่ โอ้คนล็อกมาหมดแล้วนะ โอ้ก็ทำมาหมดแล้ว แต่เขาไม่ได้ทำตัวนี้ให้ โอ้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  โอ้ โอ้ ฟิลเตอร์เนี่ย อากาศภายนอกนะครับไออากาศภายนอกใช้ไม่ได้ นี่อากาศภายนอกมันใช้ไม่ได้นะ อากาศภายนอกใช้ไม่ได้ครับเปิดแล้ว กดแล้วก็ไม่ทำงาน อ๋อกดอากาศภายนอกแล้วไม่ทำงาน อ๋อ โอเค อากาศภายนอก อ๋อฟิลเตอร์ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนมาแล้ว <laughs> น่าจะเปลี่ยนมานานแล้วครับฝุ่นเต็มเลย โอ้ my gosh ฝุ่นเต็มเลยครับฝุ่นเต็มเลย ฟิลเตอร์เปลี่ยนมาแล้วแต่น่าจะเปลี่ยนนานแล้วครับ มันเป็นคาร์บอนเป็นคาร์บอน แต่อากาศภายนอกไม่ทำงานนะครับนี่กดแล้วไม่ยอมทำงาน อากาศภายนอกไม่ยอมทำงานตัวนี้เขาก็แก้ไขมาแล้ว ทิศทางลมแก้ไขไปแล้วเขาล็อกตายไปแล้ว มาถอดแก้ไขหมดแล้วครับตัวนี้ โอเค นี่จะดูตัวไหนให้สนิทนะตัวไหนนู้น ตัวไหนข้างในต้องให้สนิท ถ้าสนิทแล้วก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ฟิลเตอร์ใส่ไปแล้วครับใส่ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์นี่เปลี่ยนมาแล้วครับ เจ้าของรถเปลี่ยนมาแล้วครับแต่ฟิลเตอร์ที่รู้สึกรู้สึกว่าจะลุ่มหลวมหน่อย ครับรู้สึกว่าจะลุ่มหลวมหน่อย มันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ นี่เจ้าของรถก็เปลี่ยนมาเอง รู้สึกว่าจะลุ่มหลวม โอเคไม่เป็นไรครับ อ๋อปิดฝา ต่อน่าจะลงดีแล้วทีนี้ ตอนนี้ High Pressure ลดลงมาแล้วครับ Low Pressure ก็ลดลงมาแล้วครับ เติมยาแอร์เติมยาแอร์ด้วยครับตอนนี้ยาแอร์เต็มแล้ว ที่อากาศภายนอกมันเข้าครับอากาศภายนอกเข้าแล้ว high pressure สูง low pressure ก็สูงด้วย ตอนนี้ลดมาแล้วโอเค โอเคครับเติมยาแอร์เรียบร้อยแล้ว เติมยาแอร์เรียบร้อย ปิดฝาเรียบร้อยนะครับปิดฝาเรียบร้อย ปิดฝาเรียบร้อย แต่โช้คจะดังครับดังเป็นบางครั้งนะครับคันนี้ โช้คจะดังตอนนี้ไม่ดังนะครับตอนนี้ไม่ดังแล้ว ยังบางครั้งดังแก๊ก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 ตอนนี้ไม่ดังแล้วครับ พี่เขาเรียกว่าคอมดังคอมไม่ดังนะครับโช้คดัง อันนี้ก็เติมยาแอร์ ปิดอากาศภายนอก นะครับพัดลมก็ทำงานปกติครับ มันหยุดแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ทีครับตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว สี่จุดหนึ่ง กับ สามจุดหก โอ้โหหนาวแล้วครับข้างในหนาวแล้วหนาวแล้ว สี่จุดหนึ่ง สามจุดหก หนาวแล้วครับเก็บแล้วครับ หนาวหนาวหนาว หนาวแล้วครับหนาว ข้างในนี่หนาวแล้วครับหนาวแล้ว โอ้ หนาวหนาวหนาวโอเค Benz W สองหนึ่งศูนย์ Benz E สองสามศูนย์นะครับ คันนี้เป็นหาเรื่อง กลิ่นเข้า แล้วก็ โช้คดังครับมาตรวจเช็คระบบยา มาตรวจเช็คระบบยาแอร์ด้วยครับ โอเคตัวนี้เรียบ